เสียงชัดไหมบอกด้วยนะครับ ไม่
ทางไม่ค่อยดีเลยอะ
ไม่
โยไลฟ์สดเหรอ
เสียงชัดไหมฮะเสียงชัดไหม
เข้าเพจหรือเข้าอะไรอะ
ไม่ถูก
อ๋อแล้วอันนั้นทีเพจ P30 เพจก็ไม่ได้เหรอบี
P30ไม่มีสัญญาเลย
ทางแย่มากฮะ
ตอนนี้ได้หรือเปล่า
บวกกากบาทหมดเลย
เสียงชัดไหมภาพชัดไหมบอกด้วยนะฮะ
มันไม่น่าจะมีคลื่นป่ะ
คลื่นอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะเสียงชัดไหมภาพชัดไหมบอกด้วย
วัดไปทางไหนวะ
นี่น่าจะนี่แหละน่าจะเป็นวัด
เลี้ยวนี่ใช่ป่ะโอ้ต้นอะไรเนี่ย อ๋อนี่ที่ลุงพลมาทำบุญ อ๋อนี่ไงช่าง
โอ้ระวังค่ะ
เสียงชัดไหมฮะ เสียงชัดไหมภาพชัดไหม
จอดตรงนี้ได้ไหม
ได้น่าจะได้พี่
ไอ้เนี่ยไม่มีคลื่นอะ
เดี๋ยวคุณหมอหนูยืมเครื่องรับหน่อยเดี๋ยวหนูจะแชร์ลงเพจ
ดู
เก็บไม่ออกมาข้างนอกเลยนะ
อะไรนะ
มันเหน็บนอกได้ไหม
เดี๋ยวหนูจะแชร์ใน YouTube ไปลงเพจ
เสียงชัดไหมนะฮะตอบด้วย
ไม่มีคลื่น พี่ติ๊กกินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินเลย
หนูก็ยังเลย
พี่ไพ่ไม่กินข้าวเหรอ
ยังเลย
ยังไม่ได้ข้าวเช้าเลย
พี่ฟ้า
ว่า
อารมณ์ดีแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เป็นไรเมื่อกี้ปลั๊กหลุดนิดนึง
เมื่อกี้
เมื่อกี้ YouTube บอกว่าอะไรอ่ะลุงบอกให้ลบคลิปหนูร้องไห้เหรอไม่ได้ร้องนะคะดีใจ เมื่อกี้ลุงเห็นพี่เมื่อกี้ YouTube เข้าไป2คน ก็มีป้าเข้าไปแล้วก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งบอกว่าลุงบอกให้ลบคลิปที่หนูร้องไห้ไม่ได้ร้องนะคะหนูหัวเราะค่ะ
หัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อย
ไม่เกี่ยวไม่ใช่เรื่องเดี๋ยวคนหาว่าเป็นเรื่องแบบพี่ไม่ใช่นะคะแบบมันน้อยนิดนึงคือมาเหนื่อยแล้วไม่ได้นอนด้วยค่ะ
คือเดินทางมาเหนื่อยแล้วแบบ
เดี๋ยว โอ้โหทั้งคืนแล้วก็เราคิดว่าลุงอำเล่นนะน่ะคิดว่าลุงอำเพราะว่าบอกลุงก่อนแล้วไงแต่ก็ไม่เป็นไรลุงคงมีเหตุผลเดี๋ยวคงกลับมั้งแต่ก็ยังไม่ได้รับโทรศัพท์หรือคุยกับลุงอีกเลยนะ เพราะว่าน้อยนิดเดียวแต่ไม่เยอะแต่ว่าไม่ใช่ดราม่าแบบ ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับลุงนะเพราะว่าเรานัดกันแล้วจะคุยธุระแล้วก็ จะมาเรื่องที่อย่างที่หมอปลาบอกจะมาวันที่9อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เลย แอบนอยแต่เมื่อกี้เห็นลุงโทรสั่งยูทูบเบอร์ทุกคนว่าให้ลบหมดนี่ให้ลบคลิปที่หนูร้องไห้หมดไม่ได้ร้องนะคะแค่มันกลุ่มนิดเดียวค่ะลุงพลมันก็ต้องมีอารมณ์บ้างเพราะเราคุยเสร็จพอหนูโทรหาลุงลุงก็พูดอึกอักหนูคิดว่าเหมือนลุงอำอ่ะเหมือนลุงอำว่า มาที่นกยุงหรืออะไรสักอย่างเอ้าจะมาได้ไงเมื่อคืนยังคุยว่าแต่แล้ววันก่อนมาลุงอย่าไปไหนนะหนูมาเรื่องธุระหนูคุยกับลุงแล้วอันนี้ไม่มีดราม่านะไม่มีดราม่าเพราะว่า มาด้วยใจจริงๆไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลย
คนบอกว่ารักพี่น้ำฟ้าเป็นห่วงพี่น้ำฟ้าเห็น
ขอบคุณมากค่ะแต่เมื่อกี้คือมันต้องอารมณ์เข้าใจแต่หนูไม่ดราม่าเพราะหนู เป็นผู้หญิงแบบเมียหมอปลาหมอคือคนศีลเสมอกันนะจะรู้เพราะว่าหนูอะ หมอปลาคนปากแรงจริงหนูก็ปากหมานะคะแล้วก็ไม่ตอแหลคือเมื่อกี้มันฟิลขาดจริงๆคือแบบเฮ้ยคิดว่าลุงอำเพราะว่าพี่โจ้อะไปบอกทีแล้วหนูบอกว่าอย่ามาอำไม่ใช่เพื่อนเล่นแล้วหนูก็เลยโทรหาลุงลุงอยู่ไหนลุงก็พูดเหมือนกับขาดขาดหายหายขาดหายหายแล้วทีนี้ ก็เลยคิดว่าไม่ใช่อะเดี๋ยวกูไปดูเองเพราะปกติลุงพลอะขี้อำแล้วก็ เมื่อกี้มาถึงบ้านก็คือแอบน้อยใจนิดเดียวเองนิดนึงเพราะว่าคนมันมาทั้งคืนไงฮะไม่มีดราม่าเพราะไม่มีใครให้ตังค์แล้วไม่ต้องสร้างภาพเพราะว่า ไม่มีภาพอ่ะหนูกับหมอปลาโดนคนด่าเยอะอยู่แล้วแล้วเราไม่ต้องมาแกล้งไม่เฟกไม่เฟกแบบบีบน้ำตาหรือทั้งสิ้นน้ำตาหนูไม่มันฉุนมันไม่ได้ฉุนมันน้อยใจนิดเดียวนิดเดียวแต่ก็ยูทูบเบอร์บอกว่าลุงบอกให้ลบคลิปทุกอย่างให้ทุกคนลบคลิปที่หนูร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องแชร์ไป
แต่เมื่อกี้มันแค่น้ำตามันนิดนึงมันโมโหจัดไงเพราะว่าทุกคนบอกแล้วว่าลุงไม่อยู่จริงก็เราคุยแล้วว่าลุงอย่าอยู่วันที่คุยมีทนายโนบิอยู่ทนายปิงอยู่หมอปลาก็ยืนอยู่ก็บอกลุงอย่าไปไหนนะหนูจะมาคงถึงแต่ว่าเมื่อวานพี่กิ
ไปดูงี้ใช่
บอกพอไปถึงเมื่อกี้ร้องไห้เสร็จไม่ร้องไห้น้ำตาแห่งความดีใจมาไหลนิดนึงไปถึงพี่กิบอกว่าอ้าวคิดว่าลืมของบอกเปล่าลุงไม่อยู่พี่กิบอกอ้าวเมื่อวานผมก็เจอลุงยังเอาธุระให้ลุงแล้วลุงแล้วบอกลุงว่าเดี๋ยววันนี้พี่ฟ้าจะมา
ครับสัญญาณไม่ดีนะครับหลุดตอนนี้เดี๋ยวกำลังต่อใหม่
บอกว่าพี่กิบอกว่าบอกกับลุงแล้วเมื่อวานพี่ฟ้าจะมาลุงก็บอกอ๋อรู้แล้วแต่ว่าไม่ให้บอกใครเพราะเรามาธุระเรื่องเอาก็เรื่องไอ้นี่ค่ะเรื่องคดีน้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาเรื่องอะไรหรอก
วันนี้ขึ้นมาที่วัดพี่ว้ามาดูอะไร
ก็คิดว่าลุงก็คงจะกลับแล้วนี่เห็นยูทูบเบอร์บอกว่าลุงให้ลบคลิปที่หนูร้องไห้แล้วก็เดี๋ยวลุงก็กำลังจะกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะลุง เขาบอกว่าอะไรนะยูทูบเบอร์เมื่อกี้ที่คุยกันมีพี่คนเขาบอกว่าไป รับนกยุง จะมา ไปขนของนกยุงฮะ
แต่ลุงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าพี่มา
เมื่อวานนี้
รู้อยู่แล้ว
รู้ดิ
รู้อยู่แล้วคุยกันแล้ว
รู้สิแล้วก็พี่กิเมื่อกี้พี่กิก็ยังงงว่าลุงบอกว่าเมื่อวานก็ยังเจอลุงอยู่เลยตอนดึกๆคิดว่ามาด้วยกันแล้วพี่กิก็เลยว่าคิดว่าเราลืมของไม่คิดว่าลุงจะไม่อยู่จริงเพราะเมื่อวานพี่กิบอกกับลุงด้วยว่าเราจะมาวันนี้เพราะว่าจองห้องไว้แล้วมาไปนอนที่พี่กิเพราะกลัวว่าถ้าไปบ้านป้าเดี๋ยวพอทำความสะอาดคนแม่งก็ดราม่าอีก
ใช่
ก็เลยไม่อยากเรื่องเพราะว่าไม่ชั่วโมงนี้ไม่อยากดราม่าอยากรู้ใครฆ่าน้อง
แชร์ไปยัง
มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะคือกับลุงก็ไม่มีอะไรแต่บอกลุงน้อยนิดนึงลุงรู้อยู่แล้วหนูจะมาลุงไปลุงไม่บอกหนูแค่นั้นเอง
ลองหาดู ใช่
ไม่ใช่อะไรแล้วยูทูบเบอร์บอกลุงให้ลบคลิปหมดที่หนูร้องไห้ก็คือมันโมโหแบบนิดเดียวแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ รถใครมา รถใครมาวะ
ข่าว
ข่าวอมรินทร์
อ๋อ มาดูที่ลุง อันนี้คือที่ลุงทำบุญงั้นเราไม่คิดเยอะดีกว่าเดี๋ยวคนหาว่าดราม่าไปดูที่ลุงมาสร้างอันนี้ดีกว่าที่ว่า ลุงอ่ะมีจิตไอ้นี่มากเลยที่ว่าให้คนอ่ะ มาสร้างศาลาการประเรียนที่ว่าได้รอบแรกที่ปิดบัญชีไปที่หมอปลาให้ปิดไปแล้วไม่ให้เปิดเนี่ยคือ886,000 886,000 กว่า
800,000 กว่าใช่ไหม800,000 กว่า
ใช่เดี๋ยวเรามาดูที่ลุงสร้างดีกว่าเพราะว่าก็ขอโทษยูทูบเบอร์ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ทุกคนที่ลบคลิปหนูลบไปเหอะไม่เป็นไรเพราะว่า ก็ขอโทษ FC ลุงด้วยนะคะแต่จริงๆหนูไม่จำเป็นต้องมีใครทั้งสิ้นเนี่ย
ลองติ๊กทำ
มัน พูดยากอ่ะคือต้องเข้าใจหนูนะคะใจเขาใจเราคือหนูมาหนูก็ไม่
เรื่องอะไรอ่ะ
ได้แบบ
ไปที่ YouTube
ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีเด็ก
ไม่มี
ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรอ่ะ มาด้วยใจไงทีนี้มันไม่เจอลุงก็เฟลนิดนึงทั้งที่คุยเมื่อคืนก็คุยกับป้าแต่ไม่คิดว่าลุงจะไปไง ค่อยไป น้องบีเข้าไปในเพจเราดีกว่าเพจหมอปลาเลยหมอปลาช่วยด้วยเลย
ไลฟ์เพจเดียว
ไปเพจไปเลยน้องบี ไปเพจเลย ก็เลยไม่รู้แต่ว่าลุงสบายใจยูทูบเบอร์ทุกคนเขาไปนี่ไปหมดแล้วเพราะเมื่อกี้มีพี่ผู้หญิงแล้วก็ป้าไปบอกหนูมีป้า อะไรว่าสองคนป้าแฝดน่ะที่
อ๋อ มีการปิดคอมเมนต์ไว้ต้องเปิดคอมเมนต์บอกว่า มีคนบอกพิมพ์มาบอกว่า ช่องหมอปลาแฟมิลี่ปิดคอมเมนต์
ไม่เคยปิดนะคะ
เปิดคอมเมนต์ยังไงนะ
คือโง่ยังอะไรไม่เป็นเลยคือมาคือกะมาบางเรื่อง
ใช่ ทำไมปิดคอมเมนต์ไป
ไม่รู้
ใช่ครับปิดคอมเมนต์ก่อนนะ
ผิดเหรอ
เออ
ไม่รู้ดิ
โอเคเดี๋ยวลงไลฟ์เอาใหม่
คนดูต้อง
ลง